สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวรรณพัฒน์โลเตโชดม ชื่อเล่นชื่อน้องเอวาอายุเจ็ดปีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนทัศน์อ่อนหวานชื่อเล่นชื่อจีฮานอายุหกปีครับ
วันนี้เรามีของเล่นมาอวดนะ
มีอะไรหรอ
นี่ไง ชุดปลูกคริสตัล
มันเล่นไงไปเล่นให้ดูหน่อยดี
โอเค
ในกล่องมันกามีอะไรบ้างหรอ
มันก็จะมีอุปกรณ์ทำคริสตัลไง
อ๋อ
นี่ไง มันคือผงทำคริสตัลค่ะ นี่ไง
อ๋ออันนี้ฝาปิดแล้วเล่นไงหรอ
อ๋อ แล้วก็เอาผงอันนี้ไปใส่กับน้ำอุ่น แล้วก็ใส่อันนี้ด้วยนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะ
เอาก็เราต้องรอเจ็ดวันเพื่อให้มันออกมานี่นา
อู้ต้องรอถึงเจ็ดวันเลยเหรอ
ใช่
ทำไมมันต้องรอถึงเจ็ดวันอะ
เราต้องรอให้น้ำมันละระเหยออกไปก่อน
แล้วว่ามันครบเจ็ดวันแล้วมันจะรูปร่างเป็นไง
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ไง
อ๋อ อ๋อ มันสวยจังเลย อีกเจ็ดวันก็เอามาให้เราดูด้วยนะ
โอเค และจีฮานเธอมีของเล่นมาอวดอะไรฉันหรอ
เป็น solar robot ใช้พลังงานแสงอาทิตย์อ่ะ เป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์
แล้วมันเล่นยังไงล่ะ
ก็เอาหุ่นยนต์ไปวางตรงที่กลางแสงแดด มันก็จะขยับ
ขยับ ทำไมมันไม่เห็นเหมือนไดโนเสาร์เลย
เพราะว่าเรายังไม่ได้ติดกระดาษ มันกลายเป็นแบบแบบ ก็มีรอยรอยออกมาให้เราตัด ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ทำให้ยังไม่ดูไม่เหมือน ต้องใส่ก่อน แบบนี้ เอออะไรเนี่ย ก็จะดูเบื่อแล้ว
โอ้เหมือนจริงๆเลย แล้วทำไงให้มันเดินได้ล่ะ
เราก็ต้องเอาไปวางตรงที่มีแสงอาทิตย์เยอะๆ ทำให้มันจะเดินได้
แล้วทำไมต้องเอาไปวางที่แสงอาทิตย์ล่ะ
เพราะว่ามันมีโซลาร์เซลล์ คือแสงอาทิตย์มันจะเข้าไปในโซลาร์เซลล์เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ ทำให้ ส่วนแขนส่วนขาขับเยอะ เดินไป คือไอ้เจ้าฟันเฟืองมันจะทำงานทำให้ทำให้ส่วนแขนส่วนขาเดินได้ เดี๋ยวลองพาไปดู
โอเค
เอวาเห็นไหมว่ามันจะมีฟันเฟืองอยู่ตรงนี้
อุ้ยไดโนเสาร์เดินแล้วอะแต่เราดำแล้วเราเข้าบ้านดีกว่า
ปะ ถอดดีกว่า เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกตื่นเต้นมากเลย
วันหลังวันเรามาเล่นกันอีกนะ
โอเค
งั้นวันนี้เรากลับบ้านก่อนนะ
โอเค